นะคะ
อ่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองอีกรูปนะคะ อ่ะมองกล้องสวยๆค่ะเออเดี๋ยวลงข่าวรูปไม่สวยไม่ได้นะ รบกวนชี้แผลด้วยกันเป็นประเด็นนะคะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้อ่ะคุณต้นหอมเชิญ
สักครู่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 หนึ่งกล้องกำลังกล้องกำลังตั้ง
เห็นมีนักข่าวอาชญากรรมด้วยปะ นักข่าวอาชญากรรมมาก่อนเมื่อกี้โดนทูบเต่าสมชายจี้เร็วมีข่าวมาเร็ว
โดนจี้เหรอโดนจี้ประเด็นหน่อยโดนโดนจี้
โดนจี้ หอมโดนจี้
ก็เราอยากเป็น stand-in มันต้องอย่างนี้ไง
ต้นหอมเปิดใจโดนจี้
พระป่าพระป่า
ค่ะ
โดนจี้นัดตึกแกรมมี่เออประเด็นใหญ่
เอาประวัติขยับนิดนึงบาร์บีคอน
พี่แรงมากเลยอ่ะ
เมื่อวานเป็นหมีเนยวันนี้เป็นบาร์บีคอนงง
ชี้แจงได้ไหมคะเสียง
อ่ะ คุณต้นหอมกับธุรกิจที่เราเปิดตัวไปอยู่ดีๆก็มีเรื่องที่แบบ
ค่ะ
ช็อก
จริงๆเกิดที่สาขาเชียงใหม่ไฮซิสเชียงใหม่ ก็เป็นร้านที่โด่งดังมากในเชียงใหม่เนาะแล้วก็สังเกตว่ายอดมันติดตัวแดงคือเขาจะมีการส่งยอดแบบ ทุกวันหมายถึงวันอะไรเงี้ยเราจะมียอดที่เราตั้งเป้าไว้ไฮซิสไม่เคยมียอดตัวแดงต่ำกว่าเป้าที่เราเราเราต้องการมันหลายวันหลายวันมาละ แล้วก็เอ่อถึงวันที่พนักงานเขาทำความสะอาดค่ะหอมก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยสิ่งเนี้ยมาติดตั้งแต่วันไหนช่างมาติดตั้งแต่วันไหนแต่เป็นวันที่เขาทำความสะอาดแล้วก็ยกโซฟาแล้วเขาก็เจอเขาก็จะแคปรูปมาแล้วก็บอกในไลน์กลุ่มว่าอันเนี้ยมันคืออะไรแบบเด็กไปเจอมาแต่หอมคิดว่าทางภาคเหนือเขาก็มองเป็นอย่างเดียวแหละว่าเป็นเรื่องของการทำของคุณไสยอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าฝั่งกรุงเทพก็จะ เวลาที่เราแชร์รูปเนี้ยฝั่งกรุงเทพก็จะบอกว่า hairpiece แขกทำตกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยคือมีความลบหลู่ในระดับหนึ่งซึ่งก็เป็นแบบเรื่องของภูมิศาสตร์ภูมิภาคกันไปในเรื่องความเชื่อ
ตรงนี้เราเชื่อไหมคะ
เอาจริงหอม หอมเชื่อว่าไอ้วิธีการทำไสยศาสตร์อ่ะมันมีมานานและมันมีมาจริงแต่หอมไม่เชื่อว่าทำอะไรได้เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าทำอะไรได้ ฉะนั้นเราทำให้คนที่เราเกลียดไหมอ่ะ หรือว่า ตอนนี้มีข่าวอะไรที่มันเป็นประเด็นกูเกลียดมึงกูทำของใส่ได้ไหมอ่ะอะไรเงี้ยหอมรู้สึกว่าไม่น่าจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรขนาดนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวมากเพราะเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว
แล้วเราจัดการหรือว่าแก้เคล็ดยังไง บอกให้เรามีความเชื่อก้ำกึ่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีฝั่งอาจารย์ทางเชียงใหม่แล้วก็มีอาจารย์เราเราก็ถามอาจารย์เราว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรถ้ามันเป็นเรื่องของมนต์ดำจริงๆทางตำราเงี้ยเขาจะว่าเป็นผมของผีตายโหง แล้วก็เทียนที่หักอย่างเงี้ยก็จะเป็นหักเพื่อให้เป็นรูปทรงอวัยวะเพศหญิงเพราะว่ามันไม่ควรเข้าไปอยู่ในนี้ สถานที่แบบนี้ต้องเป็นอวัยวะเพศชาย เออก็คือเอาเราไปตั้งได้เลย <laughs> เราเป็นสัญลักษณ์สิ่งนั้น แต่ว่า เอ่อไม่มีผลกับคนที่เที่ยวแต่จะทำให้กับยอดธุรกิจตกทีเนี้ยพอพูดว่ายอดธุรกิจตกอ่ะไอ้มันดันตกจริงๆอ่า งั้นก็ทำบุญทำอะไรไปตามที่เขาบอก แต่ ยอดก็ยังไม่ได้ขึ้นฉะนั้นมันพูดในเชิงวิทยาศาสตร์สำหรับหอมคือเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เชียงใหม่ เออ
แล้วก็มีกระแสข่าวที่ว่าเออหอมสร้างประเด็นเออ
สร้างคอนเทนต์ไม่มีกระแสข่าวนี้ค่ะไม่มีค่ะถ้าเห็นที่ไหนแปลว่าตาเราไม่ดีค่ะ
อ๋อแต่ว่าคือเราก็คือไปเจอจริงไม่ได้มาเอามาวางอะไรอย่างนี้เนาะ
ถ้า เจอจริงแล้วมีคนมากล่าวหานั้นขอให้ตลับนั้นไปอยู่กับคนคนนั้นด้วยเถิดสาธุ
อันนี้
ก็แช่งมาแช่งกลับ
จริงๆเราปรึกษาหมอดูหรือเราไป
เราปรึกษาจริงๆอาจารย์บอกว่าไม่ให้ผูกใจอาฆาตเพราะว่าถ้าสิ่งนั้นนะนะถ้ามันเป็นตามความเชื่อว่าเป็นเป็นผมผีตายโหงจริงๆอ่ะมันก็จะมีวิญญาณของผีตายโหงใช่ไหมเขาไม่ได้รู้เรื่อง เขาไม่ได้รู้เรื่องและเขาไม่ได้มี มีความอาฆาตกับเราเขาแค่ทำตามอะไรบางอย่างก็คือถ้าในฝั่งอาจารย์เราก็คือให้อโหสิกรรมแล้วทำบุญให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเรามีเราจะต้องมีการนิมนต์เจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเสริมทัพที่เชียงใหม่ไหม
ทำบุญค่ะหอมเชื่อว่าแค่ทำบุญทำสังฆทานทำบุญให้เขาแค่นี้พอแล้วหอมไม่เชื่อว่ามีอะไรที่สามารถ จะอยู่เหนือชีวิตที่เราลิขิตเองได้อะค่ะต่อให้ยอดตกก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจของเชียงใหม่เออแต่ตอนนี้ยอดกำลังจะขึ้นแล้วเพราะมันได้กระแสแล้วไฮซิสเชียงใหม่และบาร์โฮสหลายๆร้านไม่ต้องเป็นศัตรูกันนะคะขอให้เราทำมาค้าขึ้นด้วยกันเอาเชียงใหม่จงเจริญสาธุ
สาธุ
พิมพ์รับพรเก้าเก้ามา
อ่า
ไอ้ที่เราเคยมีมีศัตรูศัตรูหรือมี
เออใครที่จะทำกับเราแบบนี้อะไร
คู่แข่งมาที่นู่นอะไรเงี้ย
ศัตรูโดยส่วนตัวไม่มีแล้วค่ะก็ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นศัตรูทางธุรกิจแหละถ้าไม่ใช่ศัตรูทางธุรกิจเป็นคู่แข่งทางธุรกิจเราไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันก็อาจจะเป็นความเชื่อของทางภาคเหนือเนาะจริงๆอ่ะทุกๆธุรกิจอ่ะเรามีคู่แข่งทางธุรกิจอยู่แล้วค่ะ แล้วหอมก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ทำอาหารเสริมทำคลิปทำอะไรเงี้ยมันมีมาโดยตลอดอยู่แล้วเพียงแต่เป็นมิติใหม่ในเรื่องของพอเราไปย้ายอยู่ภาคเหนือแล้วมันมีเรื่องของการทำของไสยศาสตร์ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นมิติใหม่กับเรา
อย่างนี้ในในส่วนของกรุงเทพเราต้องมีการระวังตรงนี้ยังไง
ค่ะ
ต้องต้องมีการยกโซฟาขึ้นทุกอันไหมคะ
บ้าง ยกทุกวัน
กรุงเทพหอมคิดว่าไม่น่าจะมีจะมีเรื่องคุณไสยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราให้เด็กในร้านเราแก้ผ้าทั่วร้าน
เพราะของเราดีอยู่แล้ว
ของเราดีของดีแค่ไหนเจอของดีกว่า
แล้วอย่างเงี้ยต้องเช็คบ่อยๆไหมเผื่อจะแบบ
หลังจาก เช็คของ
เช็คของ
ไม่ใช่เช็คว่ามันจะเจออีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออหอมคิดว่าจากการที่หอมทำให้มันเป็นข่าวเนี่ยเพื่อเป็นการบอก เอ่อคนที่ทำสิ่งเหล่านี้นะคะว่าอ่าวันนี้สิ่งที่ทำอยู่อ่ะเรารู้และถ้ารู้สึกว่าถ้าคุณมีความเชื่อว่าสิ่งเนี้ยคุณทำใส่ใครแล้วมันไม่ดีอ่ะระวังสิ่งไม่ดีมันจะย้อนกลับเข้าตัวหอมเชื่อว่าธุรกิจอ่ะเราร่วมมือไปด้วยกันได้ทำเชียงใหม่ให้มันน่าเที่ยวก่อนดีกว่าค่ะ
หลังจากวันนั้นที่คุณซีกับคุณรัศมีแขกเขาไปยิ่งเขาเขาไม่ติดใจมาอยากไปรับเพิ่มอะไรเงี้ยรับงานเพิ่ม
ค่ะ คุณซีน้องซีโร่
น้องซีโร่
น้องซีโร่ก็ตกใจเหมือนกันกับ ยอดดื่มใดๆนะคะแก้ข่าวนิดนึงเรื่องการทำคอนเทนต์ของน้องน้องน้องซีโร่
ร้อยห้าสิบ
ซีไปทำ YouTube ของเขาอยู่แล้ว แต่ part ของหอมคือซีมาแล้วอ่ะ ไปให้สุดในชีวิตซีจะมีโอกาสได้ยืนบาร์โฮสไหมในชีวิตมันคงไม่มีอยู่แล้วไหนๆมาแล้วอ่ะลองยืนจริงสักครั้ง ลูกค้าไม่รู้แล้วให้ประมูลจริงนั่งจริง ก่อนที่เอ่อน้องซีโร่จะลงมายืนบนเวทีอ่ะเรามีการซักซ้อมแล้วว่าในบาร์โฮสเขาเล่นเกมอะไรบ้าง สิ่งที่คุณจะเจอสิ่งที่คุณจะต้อง entertain แขกมีอะไรบ้างเราให้เขาซ้อมตั้งแต่ข้างบน แล้วปรากฏว่าเอ่อพอลงมานั่นเป็นการประมูลจริง ๆ จากลูกค้าจริง ๆ เพราะตอนตอนแรกเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจบที่เอมมี่ ใครจะไปสู้
ยี่สิบดื่มแบบเนี้ยนะ
เอมมี่ยี่สิบดื่มคิดอย่างนั้น คุณตีคิดว่าไงวันนั้น
แล้ววัน
อ๋อไม่ไม่
คุณอยู่ในเหตุการณ์
อ๋อ
อ้าวเหรอ
เดินผ่านไปในวันนั้นในเหตุการณ์
จำหน้าได้ด้วยเหรอไฟมืดนะ
แต่วัน
เออ
เออ
แต่วันนั้นพี่น้องซีโร่เขาทำได้ดีนะคะ
เป็นไงบ้างมา
ซีโร่ทำได้ดี
ร้อย
เออ
ประทับใจมาก โดยปกติเวลาการประมูลดื่มมันเหมือนประมูลรถเนาะมันจะ
เออ
bid ขึ้นทีสามดื่มห้าดื่มสิบดื่ม น้องซีโร่มาเริ่มห้าสิบแล้วยี่สิบทำไมมันกระโดดไกลจังวะสามสิบสักพักไปหนึ่งร้อยดื่มเราตกใจมาก
ห้าสิบ
เอาวะร้อยดื่มนี่จบแล้วล่ะ ไม่น่ามีแล้ว อีกโต๊ะหนึ่งบอกร้อยห้าสิบไม่ได้ขึ้นเป็นทีละสิบยี่สิบด้วยนะ เป็นร้อยห้าสิบเราก็รู้สึกว่าโอ้บางทีเนี่ย ของมันอยู่บนฟ้ามันมันไม่เคยเอื้อมลงมา ถ้าวันนี้มันอยู่ตรงหน้ามันก็ต้องทำวิถีทางเพื่อให้อยู่ใกล้ชิดเราให้ได้มากที่สุด
เรียกว่าเป็นสถิติสูงสุดเลยใช่ไหมคะพี่หอม
หอมไม่แน่ใจว่าร้านเนี้ยสถิติสูงสุดเขาอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าหอมเพิ่งเข้ามาถือหุ้น แต่ว่าวันนั้นนะถือว่าพีคมากแล้วก็ยอดเอ่อยอดที่ที่จบมาเราก็รู้สึกว่าโอเค อย่างน้อยซี ศิวัฒน์มามันก็ไม่เสียหน้าเนาะ
ก็คือเปิดมาได้ดีแต่มันมีคนหนึ่ง
เปิด ค่ะ
บอย พิษณุ
อ่ายก
บอกว่าถ้าหอมเอากูไปกูสองร้อยดื่มการันตี
เออ
ไม่เอาค่ะ
เขายกเขายกมือไหว้เขายกมือไหว้สื่อ
แป๊บนึง คิด แป๊บนึงเราต้องคิดนิดนึงเขาเสนอตัวขนาดนี้อะ
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอะ
เปื้อนร้าน
เอา
อาจจะมีคนที่เขาชอบแบบพี่บอยไงพี่หอม
แต่หอมไม่ชอบ ไม่เอาไม่อยากให้ยืน
แป๊บนึงเราจะใช้มาตรฐานผู้บริหารตัดสินแขกทุกคนไม่ได้นะ
ใครจะไปเลือกมัน
เขาการันตีสองร้อยดื่ม
เอาอย่างนี้ บอย พิษณุอาจจะต้องต่อคิว เพราะว่าคิวรายชื่อ
อ๋อวันนั้นที่
อ่า
ที่จะมาเป็น celeb day ของเรา
อุ้ย
ให้ตัวพ่อเขาเดินก่อน
ตั้มเดอะสตาร์
ตั้มเดอะสตาร์ยืนจับมือคู่กับบอย พิษณุรอคิวไปก่อน
ยืนบนเวทีหรือหน้าร้าน
ใครก่อน ใครคิวตอนนี้คิวล่าสุดคือใคร
ขออนุญาตไม่บอกแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดตัวมาได้ฮือฮา
โอ้ย
อ่ะแล้วทำไมตั้มกับบอย พิษณุไม่ดีตรงไหนทำไมผู้บริหาร
ต่อคิวต่อคิวก็คือ
คิวยาวไหมคะพี่หอมคิวยาวไหม
คิวตอนนี้คิวยาวอยู่เออแต่ว่าเอาตัวดีๆเขามีอยู่
อ่า
มีพร้อมยืน
ไม่ดีตรงไหนสองคนเนี้ย
ทุกตรง
โอ้
ตรงไหนคือจุดดีก่อน
แต่ถ้าเขาการันตีว่าสองร้อยดื่มมากกว่าซี ศิวัฒน์น่ะ
เอาให้ได้ยี่สิบดื่มก่อน
เออ โห
ยืนเปลืองน้ำเปลืองแอร์ที่ร้าน
เนี่ยเราสบประมาทเขานะ เดี๋ยวเขาเวียน
บูลลี่เหรอ
เออ
เอาเดี๋ยวดูตัวพ่อตัวแม่เขายืนก่อน
อ่ะไม่งั้นถ้าเราด้วยความที่พื้นฐานเราจะแนะนำตั้มกับบอยยังไงถ้าจะต้องไปยืนตรงนั้นต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ให้ซ้อมรับรถก่อน
รับ
รับรถคนหนึ่งรับรถคนหนึ่งสับเยี่ยวก่อน
โอ
ดูบรรยากาศ
้
ดูบรรยากาศก่อน
อ้าว
เรียกว่าเรียนรู้ทุกทุกอย่าง
ให้เรียนรู้ว่าเออโอเคการที่เราจะไต่เต้าขึ้นมาอยู่จุดเนี้ย
อ้าว
หนูไหวไหมลูก
อ้าว
อ่ะเดินขึ้นเวทีอะขาหนูสั่นก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บแล้วหรือยังลูก
อันนี้รายการคนค้นคนเหรอ
ชอบแทนตัวเองว่าลุงลุงจะขึ้นเวทีแล้วนะร้องเพลงเนี่ยขัดใจมาก
เออ
เออชอบทำตัวแก่อะ
งั้นลุงก็รอไป